อันฮัลโหล
อยากกินหมูกระทะ
อยู่ใสนี่ เออสิส่วนมากินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ
เออห่านไถ่ซอยน้ำบ่ไก่ดอก
อยากกินหมูกระทะ
บ่แพงบุฟเฟ่บุฟเฟ่
อยากกิน
เอออากาศดีอากาศดีเออมาเด้อสิท่า
แต่
อุ้ย
ต้องโควิด
คุณผู้ชมสวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้ววันนี้มาทานหมูกระทะกันหน่อยเพราะว่าสภาพอากาศเหมาะมากแม้ว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วโอ้โหฝนตกลงมาภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตกลงมาสู้ซ่าได้น้ำได้เนื้อเอาก็ถือว่าบรรเทาภัยแล้งรวมถึงบรรเทาปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ไปแต่พอสัปดาห์นี้ผ่านเข้ามาค่ะโอ้โห ฝนลดลงอากาศอุณหภูมิลดลงอีกมันเหมาะมากค่ะกับการทำกิจกรรมกลางแจ้งทีนี้มาตรวจสอบเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมกันหน่อยณช่วงเวลานี้นะคะ เมฆที่จะทำให้เกิดฝนลดลงโอ้ยคุณผู้ชมเหมาะมากๆเลยแต่ว่าตอนกลางวันจะแดดร้อนหน่อยนะคะทีนี้เกษตรกรค่ะที่ตากข้าวเอาไว้ตากพืชพันธุ์เอาไว้ช่วงนี้อาจจะยังคงมีหมอกนะคะระมัดระวังเตรียมเก็บหรือว่าหาอะไรปกคลุมด้วยที่บอกว่าฝนลดลงเห็นไหมคะเป็นสีเทาเต็มไปหมดเลยนี่คือลักษณะไม่มีเมฆนะคะแต่ภาคใต้เนี่ยจะยังคงมีฝนแต่ฝนเล็กน้อยค่ะร้อยละสิบของพื้นที่ฝนเนี่ยจะเกิดขึ้นช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปเพราะฝนน้อยคลื่นก็น้อยตามไปด้วยค่อนข้างต่ำนะคะทะเลเรียบสงบไม่ว่าจะเป็นฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันเหมาะทั้งกับการเดินเรือการประมงการท่องเที่ยวทีนี้ลมหนาวค่ะแม้ว่าเส้นลมหนาวเนี่ยเขาจะขยับถอยร่นลงไปไม่เห็นมีเส้นอะไรเกิดขึ้นเลยในพื้นที่ประเทศไทยแต่อุณหภูมิจะลดลงใครที่ไปเที่ยวยอดดอยยอดภูช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือและภาคอีสานค่ะเหมยขาบอาจจะเกิดขึ้นได้นะเตรียมนะคะเตรียมไปถ่ายนะคะ